เผยภาพร่างดีไซน์ OPPO Find N3 กล้องหลัง 3 เลนส์ร่วมพัฒนากับ Hasselblad และมีเลนส์ Periscope ด้วย ล่าสุดทาง Digital Chat Station ได้เผยภาพร่างของ OPPO Find N3 สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นเรือธงออกมาแล้วครับ โดยภาพของ OPPO Find N3 ที่เผยออกมานี้จะมีหน้าจอด้านหน้าที่มีกล้องแบบ Punch Hole ส่วนที่ด้านหลังจะเป็นโมดูลกล้องหลังทรงกลมที่มีทั้งหมด 3 เลนส์ที่ร่วมกันพัฒนากับทาง Hasselblad และสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนเลยก็คือ การได้เลนส์ Periscope เข้ามาใช้งานด้วยครับ และทางด้านข้างรอบตัวเครื่องฝั่งขวาจะมีปุ่ม power และปุ่มเพิ่มลดเสียง ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นปุ่ม alert slider เพื่อปรับโหมดเสียงได้ทันทีครับ ส่วนสเปคอื่นของ OPPO Find N3 คาดว่าจะมีหน้าจอหลักด้านในเป็นแบบ OLED ขนาด 8 นิ้ว ความละเอียด 2268 คูณ 2440 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 120 Hz ขณะที่จอด้านหน้ายังไม่แน่ชัดว่าจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ แต่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 นิ้ว ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 2 ให้แรมมาที่ 16 กิก ส่วนรอมให้มาที่1 TB มีแบตเตอรี่ขนาด 4,805 มิลลิแอมป์ให้กล้องหน้าที่จอด้านนอกความละเอียด 20 ล้านพิกเซล ส่วนจอด้านในจะมีความละเอียด 32 ล้านพิกเซล โดยกล้องหลัง 3 เลนส์เป็นเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX 890 มีระบบกันสั่นแบบ OIS เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX 581 และเลนส์ Periscope อีกด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ